คือว่า จริงๆอ่ะว่าจะงวดเนี้ย จริงๆอ่ะว่าจะไม่ให้เลขฝันแต่เผอิญว่าฝัน เห็นบ้านเก่าบ้านเก่าที่เจนุกเคยอยู่ก่อนหน้านี้ก็เลยเอาบ้านเลขที่มาใส่อย่างหุ่นเหมือนเจ๊จังเลย อ่ะคั่นโฆษณาแป๊บหนึ่งมีนัดคุมหิวกับสี่ร้อยบาทส่งฟรีจบอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราพูดเราพูดเราเลิกพูดถึงเรื่องความสวยของเจนุกก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวขอ พูดถึงเรื่องความฝันก่อนมาขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่ คนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่มา หนึ่งแชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพจเจนุกด้วยนะเดี๋ยวฝากทุกคนกดติดตามเพจสำรองด้วยนะนะคะเพราะว่าเพจสำรองเนี่ยเพจอันนี้มันมีแนวโน้มว่าจะปลิววันไหนไม่รู้นะคะที่ยังใช้เพจนี้อยู่เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะคะแต่ถ้ามันปลิวปุ๊บคือมันปลิวเลยนะทุกคนก็จะหาเจไม่เจอนะจ๊ะ โอเคมาแม่แม่ทุกคนขาขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์เท่ากับเปิดการมองเห็นเลขความฝันเจนุกใครพร้อมแล้วหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ค่ะอุ้ยแชร์น้อยมากคนดูพันแปดจะสองพันคนคนแชร์สองร้อยคนเองหรอทุกคนใจร้ายกับเจนุกมากเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะคะใจร้ายกันมากเลยนะคะ ใจร้ายจังอ่ะอืม ใจร้ายจังเลย ทำไมใจร้ายกับเจนุกอย่างนี้อ่ะมาแม่แม่ทุกคนจ๋า สวัสดี สองพัน คนค่ะ สวัสดี สองพัน คนค่ะสวัสดี สองพัน คนค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะขอพูดอีกหนึ่งรอบนะคะเจนุกไม่ให้ทุกคน เจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะพูดชัดเจนนะและจะพูดแบบนี้เรื่อยๆนะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเจนุกผอมลงเยอะเลยนะคะลงมาประมาณยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโลแล้วนะคะ เอ้ยหรือว่าสองห้าสองหกจะมาเออไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำหนักเนาะอ่ะโอเคค่ะมาขอพูดหนึ่งรอบไหนๆก็ สองพัน คนนะคะ ไม่ให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทยเท่านั้นจ้ะโอเคมา เลขฝันเลขนี้นะคะจริงๆอ่ะงวดนี้เจนุกจะไม่ให้ จริงๆงวดนี้เจนุกจะไม่ให้เลขความฝันเพราะเดี๋ยวทุกคนหาว่าเจเลขเยอะหลายใบเกินนะคะ เจรู้นะเจรู้ว่าทุกคนกำลังกล่าวหาว่าอีเจนุกเลขใบหลายใบเลขเยอะเลขหลายใบนะคะแต่แต่แล้วแต่นะคะแล้วแต่เพราะเจก็ให้แบบนี้มานานแล้วใครจะคิดยังไงว่าไงเจเจไม่สนนะ ใครซื้อได้ก็ซื้อใครชอบก็ตามใครไม่ชอบปล่อยผ่านแล้วกันเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าคน ถามเยอะมากเลขความฝัน นะคะแล้วเจ๊ฝันนะคะจริงๆอ่ะ ฝันประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะคะฝันว่าตัวเองอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะฝันเห็นบ้านเก่าที่ตัวเองเคยอยู่ที่ตัวเองโดนยึดนะคะบ้านเก่าที่ตัวเองเคยโดนยึด นะคะแล้วก็ เออ แล้วก็ออกมานะคะฝันเห็นบ้านเก่าที่ตัวเองอ่ะเคยอยู่ นะคะเออก็เป็นเลขนี้เอาแบบนี้เห็นเลขความฝันเจ๊แล้วชอบตามไม่ชอบผ่านเจ๊ไม่รู้นะทุกคนจะหาซื้อได้หรือไม่ได้เจ๊ไม่รู้นะ เพราะเจ๊คิดว่าเลขเลขเนี้ยค่อนข้างดังมากนะคะแต่ก็แบบ เออมันเป็นเลขทะเบียนเรามันเป็นเลขทะเบียนมันเป็นเลขเลขที่บ้านเก่าเราอะ เอออันนี้นะเอาแบบนี้นะใครจะว่าไงเจ๊ไม่รู้นะ เออใครจะบอกอีเจนุกหลายใบร้อยเลขร้อยหางอะไรแล้วแต่เจ๊ไม่สนนะคะไม่รู้นะคะแต่ว่าเอ้ยฉันฝัน ฉันฝันฉันก็ เอามาให้ทุกคนแบ่งปันแล้วกันเขาเรียกว่าแบ่งปันแนวทางแค่แค่นั้นเอง ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะเพราะเจนุกไม่รู้ว่าเลขจ่องอะไร นะคะโอเคไหนใครเคยถูกเลขความฝันกับเจนุกบ้าง มันมีเข้ามีหลุดค่ะไม่มีใครรู้หรอกเอาตรงเจไม่ใช่เทวดาต่อให้เจจะสวยเจก็ไม่ใช่เทวดาฟ้าดินไม่ได้แบบเป็นนางฟ้าที่จะรู้ว่าได้จ่ออะไรนะคะ <laughs> เออต่อให้เจนุกอะ จะเป็นคนสวยขึ้นแต่ว่าก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเลขจ่ออะไรนะคะก็ไม่ใช่นางฟ้า เออนะคะอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูเลขก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูแชร์ก่อนนะกันนะกันนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวทุกคนดูเลขแล้วกันถ้าทุกคนเห็นเลขแล้วชอบก็ตามไม่ชอบไปผ่านแต่เจ๊คิดว่า เลขดังอยู่เลขดังแต่ไม่ใช่สองเจ็ดนะคะแต่เลขดังอ่ะเจ๊คิดว่า เลขดังเออแล้วเพราะเอิญเราเราเราดันฝันไงฝันเห็นบ้านฝันว่าเราได้ เราฝันเห็นบ้านเก่าที่เราเคยอยู่ แล้วบ้านเลขที่เนี้ย มันเจ๊ก็เลยเอามาตีเป็นบ้านเลขที่แล้วกันเออนะคะเอาแบบนี้เดี๋ยวเจ๊จะจะเขียนให้ ถ้าใครชอบตามไม่ชอบผ่านเจ๊ไม่รู้ว่าทุกคนจะหาซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมแต่เจ๊บอกเลยว่า มันเป็นเลขดัง เออจริงๆก็หรือว่าจะไม่ให้ดีวะทุกคนเอายังไง ทุกคนว่าไงหรือจะไม่ให้ดีมันเป็นเลขดังมากเลยนะ เอาไง เจ๊ผอมลงเยอะมากอ่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอุดหนุนยาลดน้ำหนักเจ๊ด้วยนะใครไม่อุดหนุนนะฉันจะทุบให้ ฉันจะทุบให้ฉันจะทุบให้ ให้ไหมทุกคนเจ๊ว่า ทุกคนเจ๊ควรให้ไหมแต่มันเป็นเลขดังนะ พูดเลยว่าเป็นเลขดัง เพราะว่าเลขเลขที่บ้านอ่ะมันเป็นมัน โอ้ย อ่าทุกคนทุกคนมีความเห็นว่าไงสวัสดี สามพัน คนค่ะ สวัสดี สามพัน คนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์ อ่าโอเคขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะมา อ่าเดี๋ยวเขียนให้แล้วกันเดี๋ยวเขียนให้แล้วกัน อ่าวันนี้วันไอ้วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกยกยแล้วกันนะ หกห้า พร้อมสวยขึ้นเลย หุ้นปังมากเออวันนี้หุ้นปัง หลายคนบอกอุ้ยเจนุกฝันอีกแล้วกูเบื่อ เอาให้ทำไงอ่ะก็คนมันฝันดีอ่ะเออก็เราจะ ยังไงดีอ่ะ ยังไงดีอ่ะ ให้ไหมทุกคนว่าควรให้ไหม ให้เลขแล้วบอกวิธีผอมและสวย ใครจะสั่งซื้อลดน้ำหนักเจ๊คุมหิวเจ๊นุกนะคะทักลิงก์ไลน์เลยที่เจ๊นุกปักหมุด นะคะส่งฟรีด่วนเลยนะบอกเลยว่าคุมหิวดีเวอร์ แม่แกะนะ แกะ โอเคใครพร้อมแล้วหนึ่งแชร์ค่ะ หนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งสามพันห้าร้อยคนสวัสดีจ้ามา สามพันห้าร้อยคนสวัสดีค่ะ ฝันว่าตัวเองอ่ะได้ไปได้กลับไปที่บ้านหลังเก่านะคะอ่ะขอหนึ่งแชร์เลยก่อนหน้านี้ ขออีกคนละหนึ่งแชร์ค่ะไม่ใช่เจ็ดสองแต่รู้เลยว่าดัง เอาแบบนี้เดี๋ยวเจ๊เขียนลงในกระดาษถ้า หาซื้อได้ก็ซื้อหาซื้อไม่ได้เจ๊ก็ไม่รู้จริงๆนะแต่เจ๊หาซื้อลอตเตอรี่แล้วแต่ซื้อหาซื้อได้น้อยมากนะคะบอกเลยว่า หาซื้อได้น้อยมาก แต่ฝันเห็นเลขสองตัวนะไม่ได้เห็นเลขสามตัว
อือหือตาย ไม่รออีก
อะไร
สั่งปลาช่อนยังไม่มาอีกโอ
ปลาช่อนของคุณชายเหร้ออุ๊ยขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนใครก่อนที่จะแคปขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนตอนนี้สี่พันคนขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเร็วๆมา เปิดการมองเห็นให้กันหน่อยเร็ว แต่ทุกคนรู้เนาะว่าเจได้ปล่อยเลขอะไรไปแล้วนะคะอันนี้คือเป็นแนวทางที่เจได้ปล่อยไปนานแล้ว อ่าโอเค
อะไร
เสื้อ
อะไรจ้า
นี่นะคะอันนี้เจได้ปล่อยไปนานแล้วนะ capture ได้เลยนะจ๊ะ เอออันนี้เจได้ปล่อยไปนานแล้วนะคะอันนี้คือแนวทางที่เจปล่อยไป นะคะมีเจ็ดสี่ห้าหนึ่งแปดห้าห้าสองแปดสองสามตัวหนึ่งแปดห้า นะคะอ่ะ capture ใครยังไม่ได้ใบน้ำเงิน capture ค่ะ เจ็ดสี่ห้าหนึ่งแปดห้าห้าสองแปดสองหนึ่งแปดห้า นะคะ เออ อ่ะ capture นะใครยังไม่ได้ใบน้ำเงินเดี๋ยวให้แคปใบน้ำเงินก่อนแล้วเดี๋ยวเขียนให้ มา ยิ่งดูยิ่งสวยอุ๊ยเลิกชมฉันเหอะฉันเขินอ่ะเดี๋ยวให้แคปอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ capture นะ capture นะใบนี้ปล่อยไปนานแล้วนะคะเจ็ดสี่ห้าหนึ่งแปดห้าห้าสองแปดสองหนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า อ่ะโอเคมาเลขความฝันมาพร้อมยัง เจ๊ฝันเห็นเลขนี้มันเป็นเลขบ้านเลขที่เก่าของเจ๊ นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ มา ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ ขอเขียนก่อนแป๊บนึงนะน้องนุกไม่แต่งหน้าหน้าเด็กมากเลยขอบคุณค่ะพี่ไม่แต่งหน้าผ่านอยู่เนาะเจนุกต้องแต่งหน้าไหม โอ้ยตื่นเต้นว่ะ ฝันว่าได้กลับไปบ้านไปบ้านเลขที่เก่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยฝันเห็นเลขตัวเนี้ยตัวเดียว ตัวเดียวเลยตัวเดียวโดดๆเลย แป๊บหนึ่ง ถ่ายลงในกลุ่มก่อน อ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แคป มา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเดี๋ยวเจ๊ขอถ่ายแป๊บหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาให้แคปเลยมา มา แป๊บนึงนะขอถ่ายรูปก่อน อ่ะฝันเห็นเลขนี้ เป็นเลขบ้านเลขที่เก่าของเจ๊ค่ะ
ไม่รู้ อยู่ อยู่ที่พ่อ อ่ะเดี๋ยวหยิบให้
ไม่รู้ว่าทุกคนจะหาซื้อได้ไหมอ่ะ เมื่อคืนฝันว่าเจนุกให้สร้อยทองอุ้ย หกสองเลยค่ะ เนี่ยบ้านเลขที่เก่าหกสอง จบ เออเห็นไหมคือจริงๆอาจจะไม่อยากให้นะ เออไม่อยากให้เลยอ่ะจริงๆเพราะรู้ว่ามันมันหาซื้อยากอันนี้จริงๆมันจริงๆอาจจะไม่ให้แต่แบบ ทุกคนก็ก็ก็ขอมาเยอะอ่ะเจ๊ฝันเพราะว่าบ้านเลขที่เก่าเจ๊มันเป็นเลขหกสอง หกสองหกอ่ะก็เลยเอาเป็นหกสองตัวเดียว นะคะ เออฝัน คือฝันว่าได้กลับไปไปไป ไปบ้านเก่าและบ้านเลขที่เก่าเป็นหกสองหกใช่ทุกคนมันเจ๊รู้ว่ามันเป็นเลขที่หาซื้อยาก นะคะแบบนี้ชอบตามไม่ชอบผ่านแล้วกันนะเจ๊ถือว่าเจ๊ให้แล้วนะ เออ ไม่ต้องซีเรียสนะช่างมันทุกคนหาซื้อได้ก็ซื้อหาซื้อไม่ได้ช่างมันทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ อืมเพราะว่าเจ๊รู้ว่ามันแบบ มันค่อนข้างหาซื้อยากนิดนึงอ่ะ